ครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูการอัปเดต เวอร์ชัน Android ของมือถือ j เจ็ด สองพันสิบหก เนี่ยให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันล่าสุดของมือถือรุ่นนี้จะอยู่ที่ Android แปดจุดหนึ่ง นะนะครับที่มีให้อัปเดตกัน แต่ว่ามือถือเครื่องนี้ยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับจะมีอัปเดตอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เวอร์ชัน Android เจ็ด แล้วก็มาที่ แปดจุดหนึ่ง นะ ถ้าของใครยังเป็นอยู่ที่ หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง อยู่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นอัพเป็น Android เจ็ด ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอัพเป็น Android เจ็ด มาแล้ว ดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเรากดเข้าไปที่ ตรงตั้งค่าแล้วไปที่อัปเดตเนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเนี่ยมันกับตรงนี้เห็นไหมนะครับ มันแจ้งเตือนว่าตอนนี้มีอัปเดตเวอร์ชัน Android เป็น Android แปดจุดหนึ่ง โผล่มานะครับ ดังนั้นเราก็สามารถทำการดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำการดาวน์โหลดอัตโนมัตินะ ในการดาวน์โหลดนะครับท่านจะต้องใช้ Wi-Fi นะครับ เพราะว่าไฟล์มันขนาดใหญ่นะครับ น่าจะจิกกว่าเกือบสองจิกอะนะครับ หลังจากทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ทำการสั่งติดตั้ง มันก็จะทำการตรวจสอบไฟล์ก่อนแบบนี้ นะครับ ตอนนี้มันกำลังทำการตรวจสอบไฟล์เพื่อทำการอัปเดต นะครับ ทีนี้ในการอัปเดตเนี่ยมันหลังจากมันตรวจตรวจสอบไฟล์เสร็จนะ มันจะสั่งรีสตาร์ตตัวเอง แล้วก็ไปเข้าสู่โหมด Recovery แล้วก็ทำการอัปเดต นะครับ เหมือนกับ เราไว้ Data เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันนี้รอให้มันตรวจสอบไฟล์ให้เสร็จก่อน การอัปเดตแบบนี้นะครับ เวอร์ชัน Android จาก เจ็ด เป็น แปดจุดหนึ่ง เนี่ย เป็นการข้าม Android ถ้าจะให้ดีนะ ผมแนะนำก็คือถ้าอัปเดตแบบนี้ หลังจากอัปเดตเสร็จเนี่ย ควรแนะนำควรจะ ล้างเครื่องหรือคืนค่าโรงงานสักหนึ่งรอบนะ นะครับ เพื่อให้ระบบของแอปเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อ่ะ ตอนนี้มันเข้าสู่โหมด Recovery แล้วครับ เนี่ยบอกว่ากำลังติดตั้ง การอัปเดตระบบเห็นไหม นะครับ อ่า มันจะเข้าสู่ระบบ Recovery แล้วก็ทำการอัปเดตอัตโนมัติ ในขั้นตอนนี้ต้องรอให้มันวิ่งจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ ผมตัดมานะตัวนี้นะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลย นะครับ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ในการอัปเดตตัวนี้ หลังจากอัปเดตแล้วเป็นไงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าไหนมาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ในช่องมีเยอะนะ ตอนนี้เกือบ สองพัน คลิปแล้วนะครับ ก็ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้ามันตรงกับ คลิปที่ผมเคยทำไว้เนี่ย ผมจะวางคลิปให้ แล้วท่านก็จะได้ไปดูว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้นะครับ คืออาการนี้แล้ววิธีแก้มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางคลิปไว้ให้ดูนะครับสำหรับแต่ละปัญหานะ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หลังจากมันอัปเดตเสร็จมันจะทำการรีสตาร์ทตัวเองอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตอนที่มันบูตขึ้นมาหลังจากอัปเดตอาจจะใช้เวลาหน่อยนะนะครับ ตัวนี้บางช่วงผมตัดมานะครับ อ่า ทีนี้มันจะทำการอัปเดตแอปนะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องที่เราเคยลงไว้อะให้มันเข้ากับ Android เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้มันกำลังปรับปรุงแอปพลิเคชัน นะครับ ถ้าเราเปิดปิดธรรมดามันจะไม่ขึ้นตัวนี้นะนะครับ อ่ะตอนนี้มันกำลังปรับปรุงแอปให้มันทำงานร่วมกับ Android ได้นะครับ บางท่านบอกว่าถ้าทำเสร็จแบบนี้แล้วไม่คืนค่าโรงงานได้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อ่า แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรจะล้างเครื่องหรือคืนค่าโรงงานสักหนึ่งรอบ ทีนี้บางท่านถามว่ามันอัปเดตเป็น Android แปดจุดหนึ่ง แล้วเราคืนค่าโรงงานมันจะกลับไปที่ Android เจ็ด ไหม อันนี้บอกไว้เลยว่ามันไม่สามารถกลับคืนไปได้นะครับ ยกเว้นท่านไปแฟลชรอมใหม่ เพราะว่า Android เนี่ยมันเป็นเป็นระบบของตัวเครื่องนะครับ มันจะฝังเลย นะ ถ้าเราล้างเครื่องก็ยังเป็น Android แปดจุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอัพเป็น แปดจุดหนึ่ง แล้วนะ นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราเปิดขึ้นมาครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่าหน่วงหน่อยนะ นะครับ เพราะว่าระบบมันกำลังรันนะครับ มันกำลังเช็คระบบ มันกำลังเซตระบบนะครับ อันนี้ต้องรอนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตั้งค่าครับว่าตอนนี้อัปเดตแล้ว มันเป็น แปดจุดหนึ่ง หรือยังนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าไปที่เกี่ยวกับมือถือนะ นะครับ เนี่ย ตัวนี้ โอเค กดเข้าไปครับ อ่ะ รู้สึกว่าจะช้าเนาะนะครับ เนี่ย ถ้าเราอัปเดตแล้วเราไม่ได้คืนค่าโรงงานมันจะหน่วงๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามัน มันจะเป็นแค่ครั้งแรกครับ เพราะว่ามันกำลังเซตระบบ เนี่ย หลังจากเราอัปเดตใช่ไหมนะครับ ระบบการโชว์ในตั้งค่าก็จะเปลี่ยนไป ตอนแรกจะเป็นเมนูเรียงลงมายาวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ละ ลองไปดูที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ นี่เห็นไหม Android เป็นเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ละนะครับ แปดจุดหนึ่ง อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นการ อัปเดตนะครับ นี่เห็นไหม ข้างบนยังแจ้งเตือนอยู่เลยว่าตอนนี้กำลังเสร็จสิ้นการอัปเดต คือมันกำลังทำการเซตค่าเครื่องนะครับ ให้มันทำงานร่วมกันนะ นะครับ ดังนั้นเวลาเรากดมันอาจจะรู้สึกหน่วงๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากมันเซตตัวนี้เสร็จนะครับ มือถือเราก็จะโอเคละนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันเนาะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ